เรามีโรงหอยและ โรงเขียดฝั่งนู้นโรงเขียดที่ผ้าสีดำๆโรงเขียด ก็ ถัดมาก็เป็นปลากระดี นี่เราเลี้ยงปลากระดี ถัดมาก็เป็นกุ้งฝอย กุ้งฝอยลงนี่ลงกุ้งฝอย อันนี้ลงปลาซิว ซ่องปลาชิวปลาชิว อันนี้ปลาซิวกำลัง เลย อันนี้ปลาดุก ปลาดุก อันนี้ปลานิล ข้างบนก็เป็นมด เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ หลายๆอย่าง มีหลายอย่าง มด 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 มดแดง มดแดงนี่ ไข่แล้ว มดแดงไข่แล้ว เราทำคลิปได้แล้ว ทำไปแล้วสองคลิป ไข่มด ไข่มดแดง เลี้ยงด้วยขวด เลี้ยง อยู่หลังบ้านนะคะ อยู่หลังบ้าน เลี้ยงอยู่หลังบ้าน เลี้ยงอยู่หลังบ้านเราเอง มีทุกอย่าง มีปลานิล มีปลาดุก มีปลาซิว แล้วก็ มีกุ้งฝอย มี ปลากระดี และ และมี เขียด และหอย ฝั่งนี้ ยังไม่ได้ลงอะไร เพราะว่าเหลืออีกสองโรงยังไม่ได้ทำอะไร เพราะว่า จะจะหาของมาลงอยู่ สงสัยจะเป็นหอยเชอรี่แยกลูกแยกแม่กัน ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิป สวัสดีค่ะ